สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังสิงหาคม พศ 2566 นะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการ ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะ ท้ายคลิปอาจารย์จะมีของมาแจกนะจ๊ะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่ความรักกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอโทษทีค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ คนโสดนะ เหมือนตัวคุณเองน่ะ ยังไม่พร้อมนะ ที่จะรักใครเหมือนในใจยังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่เนาะเหมือนยังไม่ลืมเรื่องอดีตเก่าๆที่ผ่านมา แต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่คุณยังตัดใจจาก ตรงนั้นไม่ได้นะคะ ในความรู้สึกคุณ ทีนี้ไพ่บอกว่าในเดือนนี้เนี่ย มันเป็นจังหวะที่ดี และมันก็เป็นโอกาสที่ดีเลยในการที่คุณเนี่ยจะเปิดใจ นะ เพราะว่ามันจะมีคนใหม่ๆเข้ามา เพื่อสานสัมพันธ์ มีโอกาสได้เจอคนที่ตรงสเปคเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ ต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้เลยนะคนโสดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกเศร้าเลิกเสียใจเลิกจมอยู่กับอดีตนะคะ แล้วหันมาโฟกัสปัจจุบันนะ เปิดใจให้คนดีๆเขาได้เข้ามาดูแลเรานะ ต่อไปคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ระวังบุคคลภายนอกนะคะ เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีปัญหานะ ต้องจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคนมีคู่นะ แต่คู่ของคุณน่ะ ตามหน้าไพ่นะคะ โอเค อาจจะมีคนภายนอกเข้ามาทำให้หวั่นไหว แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นในความรักที่เขามีต่อคุณอยู่ ยังคอย support คุณอยู่ ยังคอยสนับสนุนคุณอยู่นะ ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยมีเวลาก็ตามนะคะ แค่คุณเข้าใจอ่ะเขาก็รู้สึกดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณมีความสงสัยมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปแปลกไปอ่ะโอเคเรากังวลได้สังเกตได้แต่ว่าอย่าไปกังวลจนจับผิดจนทำให้ความรักของเราเนี่ยนะคะมีปัญหาไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเวลามาดูแลกันมาใส่ใจกันดีกว่าไประแวงกันจะดีกว่านะคนมีคู่นะ ต่อไปมาเรื่องการงานกันบ้างค่ะ การงาน งานอยู่ในมือเนี่ยที่ทำอยู่นะคะหรือใครที่มีงานทำอยู่ในขณะนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าขยับขยายนะใครที่เป็นเซลล์ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆเลยนะในช่วงนี้ภายในองค์กรของคุณเนี่ยในอนาคตที่จะถึงเนี่ยนะคะมันจะมีการปรับปรุงโครงสร้างภายในองค์กรใหม่เนาะอาจจะมีกฎเกณฑ์หรือมาตรฐานอะไรที่มันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นแต่คุณไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าคุณจะเคลียร์งาน ทั้งหมดได้แล้วงานที่ออกมาเนี่ยผลดีด้วยนะมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานต่อไปด้วยนะ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินของคุณนะ จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องการเงินเนี่ยได้ทัน ทุกทีนะคะแต่ว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี้ยมันเหมือนกับว่าจะมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆนะจะเป็นรายจ่ายจุกจิกจุกจิกอะนะคะ ประหยัดได้ให้ประหยัดนะเพราะว่าถ้ายิ่งฟุ่มเฟือยนะคะเวลาคุณเดือดร้อนเนี่ย จะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเลยนะคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะจะต้องประคับประคองเรื่องเงินไปให้ได้นะคะในช่วงนี้นะ มาต่อกันที่สุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพนะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์ ให้ไปเช็คร่างกายประจำปีบ้างก็จะดีนะคะเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เกี่ยวกับหัวใจนะคะแต่ว่าร่างกายอื่นๆเนี่ยโดยรวมดีแล้วให้กินโปรตีนเสริมดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะ ประจำปีเนาะอ่ะเรามาดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่า ว่าในครึ่งเดือนหลังนี้จะมีโชคจากอะไรนะ คนไกลนะคะจะนำข่าวดีและความโชคดีนะคะมาให้นะ เรื่องโชคของคุณในครึ่งเดือนหลังนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเงินเรื่องโชคเนี่ยเหมือนว่าอยู่ตรงหน้าแล้ว เพียงแค่ว่าคุณจะสนใจหรือว่าปล่อยผ่านเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงนี้นะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะ และใครที่ดูจนจบคลิปนะคะ บอกอาจารย์ว่าตามมาจาก YouTube นะ อาจารย์จะแจก wallpaper เสริมดวงฟรีไปเลยปกติ wallpaper ของอาจารย์นะคะ 199 บาท แจกฟรีกันไปเลยนะ ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ